ครับ สวัสดีครับ เมื่อสักครู่เราว่ากันด้วยเรื่องคำสั่ง เกี่ยวกับการสั่งให้หลอด แอล อี ดี ทำงานแล้วนะครับ เป็นคำสั่งทางด้าน Output นะครับ ทีนี้เรามา ดูคำสั่งทางด้าน Input กันบ้างนะครับ โดยใช้ขาดิจิตอลเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ได้คุยถึงขาอนาล็อกนะ ขาดิจิตอลก็จะรับ เป็นสถานะศูนย์กับหนึ่งนะครับ อันนี้ผมต่อไว้ แอล อี ดี ต่อที่ขา ห้าหกเจ็ด นะครับ ส่วนตัว Input เนี่ยผมต่อที่ขา ดี สอง กับ ดี สาม นะครับ สองเส้นนี้นะครับ โยงมาที่สวิตช์สองตัวนี้นะครับ แล้วก็มี R นะครับ จากขาของ จากขาของบอร์ดนะครับ มาปั๊บ ที่ขาด้านหนึ่งของสวิตช์นะครับ ขาตรงจุดเดียวกันเนี่ย เราก็ต่อ อาร์ สิบ เค ขึ้นไปที่ไฟบวกนะครับ สายตัวนี้จะต่อมาที่บวกห้าโวลต์นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของสวิตช์จะต่อไปที่กาวนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่า ในสภาสถานะที่เราไม่ได้กดสวิตช์นะครับ สถานะจะเป็นหนึ่ง นะครับ พอเรากดสวิตช์ปั๊บ สถานะจะเป็นศูนย์นะครับ เพราะมันลงกาว อันนี้ อันนี้ก็ พอกดปั๊บเป็นศูนย์ แล้วปล่อยเป็นหนึ่งนะครับ กดเป็นศูนย์ ปล่อยเป็นหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะทำการรับรับ input นะครับ ที่ขาสอง สาม แล้วก็ไปควบคุมหลอด แอล อี ดี นะครับ อ่า เราก็มาดูที่หน้าอ้างอิงจากหนังสือหน้า หกสิบเอ็ด นะครับ สามารถมาดูได้จากหนังสือนะครับ หน้า หกสิบเอ็ด นะครับ เกี่ยวกับเกี่ยวกับ I O นะครับ ในส่วนของ Digital Read Pin นะครับ อ่า มันก็จะมีในส่วน ตัวนี้เราต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อเพื่อให้เก็บข้อมูลนะครับ เมื่อเมื่อสักครู่เราทำ แอล อี ดี เราไม่ได้เราไม่ได้สร้างตัวแปรอะไรเลยเนาะ เพราะว่าเรากำหนดให้มันติดระดับเลยนะครับ แต่คราวนี้เราต้องสร้างตัวแปรนะครับ ในในหนังสือก็เป็นกำหนดเป็นตัวแปรประเภท int คือเก็บค่าได้ไม่เกิน สามหมื่น นะครับ แต่เราจะเก็บแค่หนึ่งกับศูนย์แค่นั้นเอง หนึ่งหรือศูนย์แค่นั้นเองนะครับ นะครับ ชื่อตัวแปรก็คือ val นะครับ เท่ากับศูนย์ คือกำหนดสถานะเริ่มต้นให้มันเท่ากับศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปที่ void setup เนี่ยเขาบอกว่า pin mode input อ่า pin pin mode เนี่ย เป็น in pin นะครับ แล้วก็ลูกน้ำแล้วก็ input นะครับ คือกำหนด กำหนดให้เป็นขา input นะครับ แล้วตัวนี้คือตัวเลข ตัวเลขของขาซึ่งเขาเก็บไว้ในตัวแปรตัวนี้ ตัวแปร in pin คือให้ขาเจ็ด แต่เราจะใช้ขา สอง กับขาสาม เพราะนั้นเราก็ใส่เป็นสองกับสาม หรือเรากำหนดเลขลงไปบนนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีกำหนดเลขลงไปบนนี้เลย เพราะจะง่ายต่อการเข้าใจนะครับสำหรับผู้เริ่มต้น เพราะไม่งั้นเอ๊ะ อะไรเนี่ยโอ้มีแต่ตัวอักษรเต็มไปหมด เข้าใจว่าเป็นคำสั่งหรือเป็นอะไรลึกๆของมัน จริงๆไม่ใช่ มันเป็นตัวแปรนะครับ เพราะนั้นเราจะไม่ใช้ตัวแปร เราจะพยายามใช้ตัวแปรให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะนั้นเราทำแค่กล่องเก็บข้อมูลแค่นั้นเอง ส่วนขาเราจะระบุตัวเลขลงไปเลยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะครับ ส่วนของ void loop นะครับ คำสั่ง while เอ้ย while นี่ไม่ใช่คำสั่งนะ เป็น เป็นกล่องเก็บนะครับ หรือตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้ while เท่ากับ digital read in pin ก็คือขาของมัน ซึ่งมันถูกเก็บไว้ในตัวแปรนี้คือเลขเจ็ดนะ ก็จะเอาเลขเจ็ดมาใส่ แต่เราจะระบุเลขลงไปเลยนะครับ เพื่อให้ง่ายเราจะระบุเลขลงไปเลยในวงเล็บตัวนี้ ก็คือกล่องเก็บตัวนี้ เอาข้อมูลจากขานี้มานะครับ อ่าแล้วเราก็ไปแสดงผลที่ แอล อี ดี ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ หน้าจอคอมเลยครับ
มันมีของเก่าอยู่เราจะใช้นะครับงั้นเราก็ยังไม่ต้องไปลบมัน ของเก่าก็คือที่เราดูเมื่อสักครู่ผมไม่งงเนาะ อะไรที่เราเขียนเข้าไปใหม่นั่นแหละครับที่สำหรับเราจะอธิบายในครั้งนี้ส่วนที่มีอยู่แล้วคือของเก่านะ เราจะแก้ไขนิดนึง อ่ะครับเรามาสร้างตัวแปรกันก่อนเลยแรก เราต้องมีกล่องเก็บให้มัน เรามีสวิตช์อยู่สองตัวเราต้องมีกล่องเก็บสองอันนะครับ เราก็กำหนดตัวแปร นะครับ box A box นะครับ สมมติว่า ตัวแปรนี้ชื่อ A box นะครับเรากำหนดให้เป็น int นะครับ int int a box เราจะกำหนดสถานะเริ่มต้นให้มันไหมนะครับ หลังจากที่ ทำงานนะครับสวิตช์ มันมันเนื่องจากว่าสวิตช์สถานะเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ถึงเราจะกำหนดเป็นศูนย์นะครับเมื่อโปรแกรมทำงานมันก็จะเป็นสถานะหนึ่งอยู่ดีนะครับแต่เราลองใส่เป็นศูนย์ดูก่อน แล้วก็จบคำสั่งด้วยเครื่องหมายตัวนี้นะครับ เรากำหนดเป็นศูนย์นะครับแต่เมื่อ เมื่อมันไปทำงานปั๊บเนี่ยสวิตช์มันมีสถานะที่เป็นหนึ่งค้างเอาไว้ ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นหนึ่งอยู่ดีนะครับ อ่ะสองตัวนะ int b box นะครับ คือกล่องกล่องเก็บ A กับกล่องเก็บ B ให้สถานะเป็น หนึ่งแล้วกันนะครับจะดูความแตกต่างที่ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น กับสองตัวนี้ ทีนี้เราก็มาประกาศ input นะครับ กำหนดขา input นะครับ pin mode ใช้คำสั่ง pin mode เหมือนกันนะ เหมือนกันเลยนะครับพอคีย์ถูกต้องแล้วมันก็จะเปลี่ยนสี ใส่วงเล็บเข้าไปขาอะไรขาสองนะครับ เป็น input แล้วก็ระบุไปเป็นตัวอักษรใหญ่นะครับ พอพิมพ์ถูกต้องมันก็จะเปลี่ยนสี จบคำสั่งด้วยเครื่องหมายนี้ทุกครั้งอย่าลืมนะครับ ถ้าเราต้องการอธิบายกด slash slash การประกาศ ขา input นะครับ เรารับเข้ามาก็ต้องเป็น input นะครับ ถ้าเราส่งออกไปก็เป็น output นะครับสำหรับตรงนี้ เราก็ก๊อปมาได้นะครับ ขาสามนะครับ เพราะนั้นเราก็ใช้ขาสองขาสามเป็น input นะครับห้าหกเจ็ดเป็น output เหมือนเดิม นะครับ ในส่วนของ input ที่รับเข้ามาทางขาสองขาสามนะครับ เราจะ ให้แสดง ไปที่ขาหกขาห้าขาหกนะครับ ส่วนขาเจ็ดเราจะให้มัน กระพริบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราเราลบ เราลบคำสั่งที่เราเขียนเอาไว้เนี่ยในขาห้าขาหกออกก่อน จะได้ไม่งงนะครับเราลบไปก่อนเหลือน้อยๆ ครับเราลบของขาห้ากับขาหกไปแล้วนะครับ คราวนี้มันมีการ delay นะครับขาเจ็ดมันมีการ delay นะครับการรับ input ของเราก็ต้อง delay ตามไปด้วย ทำยังไงเราจะไม่ให้ delay นะครับ อันนี้ลึกๆไปเดี๋ยวผมจะสอนนะว่าทำยังไงที่จะให้หลอดตัวนี้ delay โดยที่ การรับ input ของเราไม่ delay แต่ตอนนี้เราปล่อยให้มัน delay พร้อมกันไปก่อนนะครับ ส่วนของขาเจ็ดนี่มาอยู่ติดติดกันนี่นะครับเป็นคำสั่งอยู่ตรงชุดนี้ ไอ้ส่วนที่เราเขียนใหม่มันจะอยู่ส่วนส่วนบนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมันไปก่อน การประกาศพอเรามีประกาศแค่ input ตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้าไปส่วน output เราใช้ของเดิมนะครับ มีการประกาศไว้แล้วขาห้าขาหก ครับลองทำการรับ input เลยครับ มาถึงปั๊บเราก็กำหนดคำสั่งเลย เมื่อกี้เราสร้าง กล่องเก็บไว้สองตัวนะครับมี A box กับ B box นะครับ เราก็กำหนดเลยให้ A box เท่ากับนะครับ ก็คือเราจะเอาของ เครื่องหมายนะครับเครื่องหมายเท่ากับนี่คือว่าเราเอาข้อมูลใส่เข้าไปนะครับ Digital Read นะครับ Digital Read R ตัวใหญ่นะครับ R E A D เราพิมพ์ถูกก็ต้องกับเปลี่ยนสีนะครับใส่วงเล็บ เปิดวงเล็บแล้วก็ ระบุขาลงไป เราจะระบุขาสองครับ A ที่ขาสอง ปิดวงเล็บนะครับ แล้วก็จบด้วยเครื่องหมายเดิมนะครับ ห้ามลืมนะครับลืมไม่ได้ ส่วนอีกอันนึงเราก็ก๊อปมาเลยก็ได้ เราก็มาเปลี่ยนเป็น B box นะครับ กล่อง B นะครับ เก็บจากขาสาม เพราะฉะนั้น A box กับ B box จะเก็บสถานะการกดปุ่มเอาไว้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ ทำการสั่ง output นะครับ อันนี้จะอธิบายไหม สมมติว่าอธิบายแล้วกันนะ กำหนดให้ รับ input นะครับ จากสวิตช์นะครับ สำหรับตรงนี้เราก็ ก๊อปมาได้เลยนะ อันนี้คือขานะครับ เราต้องการให้ขาห้ากับขาหกใช่ไหม ส่วนสถานะเราจะไม่ใส่ high low หรือหนึ่ง ศูนย์ละ เราจะเปลี่ยนเป็นให้มันเอาสถานะจาก จากกล่องเก็บมานะครับ เพราะสถานะจากกล่องเก็บก็จะเก็บเป็น high กับ low หรือศูนย์กับหนึ่งนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มันส่งสถานะมาเลย ไม่มีการแก้ไขอะไรนะครับ เราก็เอา A box นะครับ copy จากนี่นะ A box นะ ใส่แทนลงไปเลยนะครับส่วน E box นะครับ ก็ใส่แทนตัวนี้ลงไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อ A box รับมา ก็แสดงออกทางขาห้าเลยนะครับ B box รับมาก็แสดงออกทางขาหกเลย ขาห้าจะทำงานตามสวิตช์ตัวที่สอง ตัวหมายเลขสองนี่นะครับ ขาหกก็จะทำงานตามสวิตช์หมายเลขสามอันนี้กำหนดการกำหนดแสดงผลจากจาก input ที่รับเนาะตัวนี้คือการประกาศตัวแปรนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าโปรแกรมเราจะทำงานได้ไหมนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อบอกเข้าไปในคอมพิวเตอร์ทำการอัปโหลดอ่าจากจากการรายงานเบื้องต้นนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ไม่มีอะไร error นะ ใช้หน่วยความจำไปหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยไบต์หรือ หนึ่งจุดสอง เค นะครับ หน่วยความจำเราทั้งหมด สามสิบสอง เค นะครับ เราใช้ไปแค่ หนึ่งจุดสอง เค เท่านั้น โอเคผ่านคอมห้านะครับ ตัวเดิมนะครับกำหนดบอร์ด Arduino Nano นะครับ สามสองแปดพอร์ตคอมห้านะครับ เรียบร้อยเราไปดูที่บอร์ดกันครับ
ครับไม่รอช้าเราก็เสียบสาย ยู เอส บี เลยนะครับ ทำการอัปโหลดนะ มืดนิดนึงนะครับ แอล อี ดี จะได้เห็นนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือว่า แอล อี ดี ตัวบนสุดหรือหมายเลขเจ็ดนะครับมันกระพริบนะครับ ส่วน ห้ากับหกก็ติดอยู่นะครับเพราะว่าสถานะ เมื่อกี้เรากำหนดสถานะไว้นะครับ ให้ตัวหนึ่งเป็นศูนย์ตัวหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับตอนเริ่มต้นตอนที่ สร้างกล่องเก็บนะ แล้วมันก็มามารับ input นะครับเพราะฉะนั้น เรากำหนดไว้เป็นศูนย์หรือหนึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันนะเพราะมันติดหมด แต่มันจะทำงานตามสวิตช์ตัวนี้นะครับอลองดูนะครับเรากดสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะ เห็นไหมครับ กด ปล่อยกด ปล่อยกดปล่อยเพราะสวิตช์ตัวนี้พอเรากดปั๊บสถานะจะเป็นศูนย์ถ้าเราปล่อยจะสถานะเป็นหนึ่งนะ ลองสวิตช์อีกตัวหนึ่งสิ กดปล่อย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 นะครับ เพราะฉะนั้น การรับ Input ของเราโปรแกรมก็ทำงานได้นะครับ Output ก็ทำงานได้นะครับ เราเริ่มจะควบคุมมันได้แล้วใช่ไหม แต่มันยังตัดสินใจเองไม่ได้ครับ เราต้องรู้คำสั่ง if ก่อน มันจะมีความฉลาดมากขึ้นตอนนี้มันแค่ ทำงานตามคำสั่งเราเท่านั้นเอง อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ